มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือว่าชื่อย่อมทสเนี่ยนะครับเราเป็นมหาวิทยาลัยเฉพาะทางทางด้านวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยี เราเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐแห่งแรกของประเทศไทยนะครับแล้วก็สถาปนาขึ้นมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันก็ย่างเข้าปีที่ สามสิบห้า แล้วนะครับ เราถือเป็นมหาวิทยาลัยหลักนะครับในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหรืออีสานล่าง เรามีภารกิจสามสร้างที่สำคัญก็คือการสร้างคน การสร้างความรู้แล้วก็การสร้างนวัตกรรม ผมเข้ามารับตำแหน่งอธิการบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ได้นำเอานโยบายของ เอช โอ ที สองศูนย์สองห้า มานำเสนอให้กับทางสภามหาวิทยาลัยเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับให้เป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมแล้วก็ความยั่งยืน โดยเน้นในยุทธศาสตร์ประเด็นหลักๆสามด้านที่สำคัญ หนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนากำลังคนในอนาคตหรือที่เรียกว่า Manpower for the Future นะครับ สองเรื่องของการทำวิจัยและการสร้างนวัตกรรมที่นำไปสู่การสร้างผลกระทบต่อชุมชนสังคม ตัวนี้เราก็เน้นในเรื่องของการเอางานวิจัยไปสู่การใช้ประโยชน์ทั้งในเชิงเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อม ด้านที่สามก็คือการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนหรือ Sustainable Development นะครับ ในทั้งสามด้านเนี่ยเรามีเป้าหมายสำคัญก็คือการที่เราจะขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนะครับให้เปลี่ยนผ่านจากการที่เราเคยเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการวิจัยหรือ Research University ไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการประกอบการหรือ Entrepreneurial University ก็คือมีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการด้านวิจัยแล้วก็ด้านการสร้างสรรค์นวัตกรรม โดยมีเป้าหมายสำคัญคือการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นที่พึ่งของสังคมเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคมอย่างแท้จริงนะครับ ผลสัมฤทธิ์ที่สำคัญของนโยบาย เอช โอ ที สองศูนย์ห้า ในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาที่จะยกตัวอย่างเป็นอาทินะครับ ในด้านของการพัฒนาองค์กรเนี่ยมทสของเราได้ผ่านการประเมินคุณภาพด้านการศึกษา เพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศหรือที่เรียกว่า เอส เปก ในระดับ สามร้อย คะแนนนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ในเรื่องของการรับนักศึกษาใหม่นะครับนักศึกษาใหม่ที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีช่วงหนึ่งในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยมทสเรามีประสบปัญหาเรื่องของจำนวนนักศึกษาที่ต่ำเป้าประมาณ สอง ปีนะครับผมเข้ามารับตำแหน่งอธิการบดีเนี่ยก็ได้มีการดำเนินมาตรการเชิงรุกเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องของการปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัยทำให้เราสามารถที่จะรับนักศึกษาได้เกินเป้ามาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรเรามีการพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัยแล้วก็ให้ตอบโจทย์กับผู้เรียนอยู่ตลอดเวลาตัวอย่างเช่นหลักสูตรของแพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับเราได้รับการรับรองจาก ดับเบิลยู เอฟ เอ็ม อี ทำให้เราสามารถที่จะรับนักศึกษาแพทย์เนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมจาก เก้าสิบสอง เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยสี่ คนได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับหลักสูตรของพยาบาลศาสตร์บัณฑิตนะครับเราก็ได้รับการรับรองจากสภาการพยาบาลจนถึงปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือหลักสูตรของสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์นะครับเราได้รับการรับรองในระดับสากลเช่นหลักสูตรของวิศวกรรมโยธาเนี่ยเราได้รับการรับรองในระดับที่เป็น เอ เบ อีกประมาณเจ็ดหลักสูตรนะครับได้รับการรับรองในระดับมาตรฐานของทาบี้ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพบัณฑิตมทสเนี่ยเรามีการดำเนินการเรื่องของสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานหรือที่เรียกว่า ซีวี เนี่ย มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความเข้มแข็งการันตีด้วยรางวัลระดับประเทศนะครับที่เราได้รับมาอย่างต่อเนื่องทุกปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมทสเราได้รับรางวัลระดับดีเด่นอยู่ห้ารางวัลนะครับโดยรางวัลที่น่าภาคภูมิใจคือรางวัล สถานศึกษาที่ดำเนินการด้านซีวีดีเด่น รางวัลนี้เป็นการการันตีเรื่องของความเป็นเลิศเรื่องของการดำเนินการด้านซีวีของมทสเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของการดำเนินการด้านของระบบคลังหน่วยกิตมทสเราก็มีการดำเนินการเรื่องของระบบคลังหน่วยกิตเพื่อรองรับกับการเรียนทุกช่วงวัยหรือ lifelong learning แล้วก็ล่าสุดนะครับมทสเนี่ยได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสี่ของมหาวิทยาลัยจากสปวในการดำเนินการเรื่องของระบบคลังหน่วยกิตของประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพบุคลากรโดยเฉพาะบุคลากรด้านการสอนเนี่ยนะครับมทสเรามีคณาจารย์และบุคลากรสายสนับสนุนนะครับที่ได้รับการรับรองวิทยาฐานะตามกรอบวิชาชีพด้านการสอนจากสหราชอาณาจักรหรือที่เราเรียกว่าเป็น ยู เค Professional Standard Framework หรือชื่อย่อว่า ยู เค พี เอส เอฟ เนี่ยนะครับปัจจุบันเรามีบุคลากรได้รับการรับรองวิทยาฐานะเนี่ยมากกว่าสามร้อยหกสิบคนอย่างนี้เป็นต้น เรามีคณาจารย์ที่ได้รับรางวัลอาจารย์ต้นแบบด้านการสอนจากสมาคม เครือข่ายการพัฒนาวิชาชีพอาจารย์และองค์กรระดับอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยหรือคอวทเนี่ยมทสเรานะครับคณาจารย์ได้รับรางวัลอาจารย์ต้นแบบด้านการสอนมาอย่างต่อเนื่องหกปีติดต่อกันนะครับ ในด้านของการวิจัยนะครับมทสเราก็ถือว่ามีความเข้มแข็งด้านการวิจัย โดยเฉพาะในเรื่องขององค์ความรู้ใหม่ๆนะครับอัตราส่วนของจำนวนบทความที่ตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติในฐานข้อมูลสากลต่อจำนวนอาจารย์มทสเราถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับหรือถ้านับในส่วนที่เป็นอัตราส่วนของบทความที่ตีพิมพ์ใน วารสารที่มีคุณภาพสูงในระดับที่เป็น คิว หนึ่ง หรือ Tier หนึ่ง ต่อจำนวนอาจารย์เนี่ยมทสเราก็เป็นอันดับหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน ในทุกๆปีนะครับคณาจารย์ของมทสเนี่ยก็จะได้รับรางวัลด้านการวิจัยในระดับชาติแล้วก็นานาชาติเนี่ยอย่างต่อเนื่องทุกปี เรามีการพัฒนากลุ่มวิจัยศูนย์วิจัยหรือหน่วยวิจัยมาอย่างต่อเนื่องนะครับปัจจุบันมีศูนย์วิจัยที่เป็นระดับของ Center of Excellence หรือ ซี โอ อี ประมาณ สิบ ซี โอ อี ณ ปัจจุบันรวมถึง อาร์ ยู อื่นๆอีกประมาณกว่า สี่สิบ อาร์ ยู ที่อยู่ในการดำเนินการ ในด้านของการนำเอาองค์ความรู้หรือเทคโนโลยีไปใช้ประโยชน์สร้างผลกระทบต่อชุมชนสังคมนะครับเราก็มีโครงการใหญ่ๆเกิดขึ้นในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาหลายโครงการนะครับจะยกตัวอย่างเช่นโครงการของ แอนซี เขาใหญ่ซึ่งเป็นโครงการของศูนย์วัสดุนาโนขั้นสูงนะครับที่ได้นำเอาองค์ความรู้หรืองานวิชาการหรือเทคโนโลยีเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่มรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่เช่นโครงการของการที่ใช้เทคโนโลยีในการเปิดปิดโรงพักขยะด้วยเสียงเรื่องของการใช้เทคโนโลยีของ Solar Energy เรื่องของการพัฒนาการใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าต่างๆเป็นต้นนะครับโครงการที่สองโครงการชุมชนนวัตกรรมผ้าไหมโคราชมีการนำเอาองค์ความรู้เทคโนโลยีเนี่ยไปถ่ายทอดให้กับชุมชนสังคมมีการสร้างนวัตกรเกิดขึ้นมาเจ็ดสิบกว่าคนนะครับแล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นสิบเอ็ดรายการ มีธุรกิจใหม่เกิดขึ้นห้าธุรกิจรวมถึงมีอาชีพสร้างสรรค์เกิดขึ้นสองอาชีพโครงการนี้เป็นตัวอย่างของการเอาองค์ความรู้เนี่ยไปสู่การปรับแปลงถ่ายทอดแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ในสังคมชุมชนอย่างแท้จริงเป็นการยกระดับเศรษฐกิจในระดับรากหญ้านะครับแล้วก็เป็นการรักษาไว้ซึ่งมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศในเรื่องของผ้าไหมของไทยด้วยเช่นเดียวกัน หรือโครงการเรื่องของ Smart Trail คลองปลากั้ง หกสิบ ปีมิตรภาพไทยแคนาดานะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการครับที่เราได้ร่วมมือกันระหว่างมทส ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วก็เรื่องของสถานทูตแคนาดาในการที่จะพัฒนาเส้นทางเดินป่าแบบเชิงอนุรักษ์แบบธรรมชาตินะครับโดยมีส่วนร่วมของชุมชนคลองปลากั้งเนี่ยเข้ามาร่วมในการออกแบบในการพัฒนาตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างของโครงการที่เราเอาองค์ความรู้ของเราเนี่ยไปสู่การใช้ประโยชน์ในชุมชนสังคม ซึ่งทั้งสามโครงการตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยนะครับเราได้ส่งเข้าไปประกวดในระดับนานาชาติเพื่อขอรับรางวัลเช่นของ ที เอช อี Award Asia นะครับโดยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยโครงการของ แอน ซี เขาใหญ่ก็เข้าไปในรอบสุดท้ายได้ ที่เรียกว่า Shortlist นะครับแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย อีกสองโครงการก็คือชุมชนนวัตกรรมผ้าไหมโคราชกับ Smart Trail คลองปลากั้งเนี่ยก็ได้เข้าไปในรอบที่เป็น Shortlist ด้วยเช่นเดียวกันในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดเนี่ยก็มีอีกหนึ่งโครงการครับเรื่องของ วัสดุมวลเบาเชิงวิศวกรรมนะครับที่ได้เข้าไปในรอบของ Shortlist ในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมทสเราพยายามที่จะสร้างแพลตฟอร์มเพื่อรองรับกับการบ่มเพาะหรือการเร่งสร้างสตาร์ทอัพแล้วก็ spin-off ให้กับนักศึกษาแล้วก็บุคลากร โดยทำงานร่วมกันระหว่างเซด้าแล้วก็เทคโนธานีนะครับทำให้เรามีจำนวนของสตาร์ทอัพตัวของ spin-off เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทุกๆปี รวมถึงเงินลงทุนที่มาจากการลงทุนในสตาร์ทอัพและ spin-off ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้เราได้มีการจัดตั้งตัวของ Holding Company ขึ้นมา เพื่อรองรับกับการบริหารจัดการด้าน ไอ พี ที่มีมูลค่าสูงนะครับโดยณปัจจุบันเนี่ยก็มีบริษัทต่างชาติที่เข้ามาร่วมลงทุนกับเราก็คือทางบริษัท Origin ของสิงคโปร์นะครับแล้วก็มีหนึ่งบริษัทที่มาจากศิษย์เก่า alumni ที่มาร่วมลงทุนใน ไอ พี ที่มีมูลค่าสูงของมทสของเรา ครับในเรื่องของการจัดอันดับของมหาวิทยาลัยของไทยและของนานาชาติเนี่ยนะครับโดยสถาบันการจัดอันดับที่มีชื่อเสียงเช่น Times Higher Education หรือ ที เอช อี เนี่ยนะครับ มทสเราก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มอันดับ top สิบ ของมหาวิทยาลัยของไทยนะครับหรือถ้ามองในแง่ของมหาวิทยาลัยที่มีอายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปี หรือที่เรียกว่า ที เอช อี อย่าง University Ranking ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมทสเราถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับในส่วนของการจัดอันดับโดยสถาบันอื่นๆ เช่นของ คิว เอส เนี่ยมทสเราก็อยู่ในกลุ่มอันดับ top สิบ ของมหาวิทยาลัยของไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือในเรื่องของมหาวิทยาลัยสีเขียวนะครับมทสเราก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มอันดับต้นๆ อันดับสี่ของประเทศ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของประเทศในเรื่องของการจัดการขยะหรือ waste management นะครับมาอย่างต่อเนื่อง สาม ปีติดต่อกัน หรือในส่วนที่เป็นเรื่องของคะแนนของ ที เอช อี Impact Ranking นะครับมทสเราก็มีคะแนนในด้านนี้ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็สอดคล้องกับการดำเนินการด้านของ เอส ดี จี ของมทสที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถามว่า ความสำคัญของการจัดอันดับมีความสำคัญอย่างไรเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้เรามองเป็น สาม กลุ่ม ถ้าเรามองในกลุ่มที่เป็นนักศึกษาหรือผู้ปกครองเนี่ย ผลการจัดอันดับของมหาวิทยาลัยเนี่ยมีผลอย่างยิ่งในเรื่องของการที่นักศึกษาหรือผู้ปกครองเนี่ยจะตัดสินใจส่งบุตรหลานมาเรียนที่มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง โดยเขามองเรื่องของการจัดอันดับเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของการเลือกมหาวิทยาลัยนะครับ เรื่องของความมั่นใจของผู้ปกครองเอง หรือว่านักศึกษาเอง กับการศึกษาในสถาบันที่มีการจัดอันดับที่มีอันดับสูงๆเนี่ยก็มีผลด้วยเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่การเพิ่มโอกาสในการเรียนต่อหรือการทำงานที่ดีในอนาคตนะครับ นี่คือมุมมองเรื่องการจัดอันดับของผู้ปกครองหรือนักศึกษาที่มีต่อ ranking นะครับ หรือถ้ามอง ranking ในส่วนของมหาวิทยาลัยเองเนี่ยผมคิดว่าเรามี ถามว่าสำคัญไหมวันนี้ ranking มีความสำคัญระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์เป็นเรื่องของชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย และการที่มีอันดับสูงอันดับที่ดีเนี่ยมันก็เป็นตัวดึงดูดให้นักศึกษาเนี่ย ที่จะอยากจะเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย รวมถึงเป็นการดึงดูดให้บุคลากรที่มีศักยภาพสูงๆเข้ามาร่วมงานกับเราด้วยเช่นเดียวกัน รวมถึงการจัดอันดับของมหาวิทยาลัยเนี่ยจริงๆ ถ้าเราไปดูในเกณฑ์ของการจัดอันดับเนี่ยจะเห็นว่าเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดอันดับก็จะมาจากคะแนนในเรื่องของ คุณภาพด้านการสอน คุณภาพด้านการวิจัย สิ่งแวดล้อมในการทำวิจัย รวมถึง Industry Income แล้วก็เรื่องของ International Outlook เนี่ยมันก็คือส่วนที่เป็นเรื่องของการชี้ไปที่ ด้านการพัฒนาของมหาวิทยาลัยในแต่ละมิติในแต่ละภารกิจด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ ranking เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ในการพัฒนาองค์กรได้ เมื่อ ranking สูงขึ้นก็สะท้อนว่าเราน่าจะมีการดำเนินการตามภารกิจในแต่ละด้านของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน Ranking ยังมีความสำคัญในเรื่องของการทำงานร่วมกับต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยต่างประเทศเนี่ยเวลาที่เราจะไปร่วมทำความร่วมมือกับต่างประเทศ เขาก็มักจะต้องถามถึงเรื่องของ ranking ของมหาวิทยาลัยเราเช่นเดียวกัน เพราะว่าแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คงจะอยากจะร่วมมือกับมหาวิทยาลัยที่มีอันดับสูงๆด้วยเช่นเดียวกัน หรือรวมถึงการของบประมาณแผ่นดินนะครับ กรรมาธิการก็มักจะถามมาทางมหาวิทยาลัยบ่อยๆ เรื่องของผลลัพธ์ของการจัดอันดับของมหาวิทยาลัยเป็นอย่างไร ซึ่งอาจจะมีผลต่อการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินมาให้กับเราด้วย รวมถึงการของงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เขาก็อาจจะถามถึงอันดับของมหาวิทยาลัยเป็นปัจจัยหนึ่งของการให้ทุนสนับสนุนนะครับ หรือในมุมมองที่เป็นเรื่องของบริษัท เชิงธุรกิจหรือว่าประเทศชาติเองเนี่ยมหาวิทยาลัยที่มีผลการจัดอันดับที่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นภาพลักษณ์ของประเทศ เป็นภาพลักษณ์ของความสามารถในการแข่งขัน รวมถึงความมั่นใจในการที่มหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถที่จะผลิตบัณฑิตออกไปแล้วมีคุณภาพจากมาตรฐานของการจัดอันดับที่สูงที่ดีของมหาวิทยาลัยตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ปัจจัยสำคัญแห่งความสำเร็จของมทสเราผมคิดว่าเรามีมาถึงวันนี้ปีที่ สามสิบห้า ได้เนี่ยผมคิดว่ามทสของเรามีจุดแข็งหลายๆเรื่องนะครับ เราเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ มีการบริหารจัดการที่มีความยืดหยุ่น แล้วก็เรามีระบบรวมบริการประสานภารกิจ เป็นหัวใจหลักในการบริหารจัดการทำให้เราสามารถที่จะบริหารจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความคุ้มค่า แล้วก็มีความคล่องตัวอย่างสูง เรามีบุคลากรด้านสายวิชาการที่มีคุณภาพสูงนะครับมทสถือว่ามีคณาจารย์บุคลากรด้านวิชาการที่มีคุณวุฒิปริญญาเอกเนี่ยมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในองค์กรของเรานะครับ รวมถึงเรามีโครงสร้างพื้นฐาน เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยที่พร้อมในการให้บริการ พร้อมในการเรียนการสอนต่างๆ รวมถึงการทำวิจัยที่ครบครัน เรามีระบบการเรียนการสอนที่เน้นการปฏิบัติ หรือเราเรียกว่าเป็น hands on learning แล้วเราก็มีแพลตฟอร์มของ ซี วี ที่เข้มแข็งทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาบัณฑิตของเราเนี่ยให้สามารถที่จบไปแล้วสามารถที่จะมีงานทำได้ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับ รวมถึงเรามีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเรียนรู้ในการใช้ชีวิต เพราะว่ามทสเนี่ยในพื้นที่ หกพัน ไร่ เราเป็น Residential University คือเป็นเมืองของมหาวิทยาลัย ที่เอื้อต่อการเรียนและเอื้อต่อการใช้ชีวิตในพื้นที่ของ หกพัน ไร่ของเรา ครับในช่วงที่ผมเข้ามารับตำแหน่งอธิการบดีนะครับ มีความท้าทายด้านหนึ่งของมหาวิทยาลัยเราก็คือเรื่องของความมั่นคงด้านการเงิน เราจะเห็นภาพของการที่เรามีรายรับที่อาจจะไม่ได้มากไปกว่ารายจ่ายมากมายนักนะครับในที่รายจ่ายเราเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่รายรับเราเนี่ยอาจจะยังทรงๆไม่เพิ่มขึ้นมาก ดังนั้นความท้าทายหนึ่งที่ผมเข้ามารับตำแหน่งอธิการบดีเนี่ยก็คือจะพยายามที่จะหารายได้ตามภารกิจของเราเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนนะครับ ยกตัวอย่างผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในช่วงก่อนผมเข้ามารับตำแหน่งอธิการบดีเนี่ยรายได้ตามภารกิจที่รับรับจากภารกิจต่างๆในทุกด้านรวมถึงผลการดำเนินงานของวิสาหกิจสี่แห่งเนี่ย โดยที่เราไม่นับรวมงบประมาณแผ่นดินนะครับเรามีรายได้อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย ล้านก่อนที่ผมจะเข้ามารับตำแหน่งนะครับในช่วงสองปีแรกของการรับตำแหน่งอธิการบดีเนี่ยเราได้มีการดำเนินการหลายๆเรื่องและทำให้เราสามารถที่จะมีรายรับเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านต่อปีในช่วงสองปีแรกนะครับแล้วก็ปีที่สามเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย ล้านโดยประมาณ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เราคาดว่าเมื่อสิ้นปีงบประมาณ หกสิบแปด เนี่ยเราก็น่าจะมีรายรับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านตรงนี้เป็นทิศทางที่สำคัญครับว่าในการหารายได้เพื่อการพึ่งพาตนเองเนี่ยเราคงต้องหารายได้ที่เพิ่มขึ้นจากภารกิจต่างๆของมหาวิทยาลัยเรารวมถึงการดำเนินงานของวิสาหกิจทั้งสี่แห่ง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าวิสาหกิจบางแห่งโดยเฉพาะวิสาหกิจขนาดใหญ่เช่นโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยเนี่ย เราประสบสภาวะของการขาดทุนมาพอสมควรแล้วก็ขาดทุนต่อเนื่องกันมาในช่วงก่อนที่ผมจะเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยเราก็เห็นตัวเลขว่ามีสภาวะการขาดทุนที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง ดังนั้นเมื่อผมเข้ามารับตำแหน่งอธิการบดีเนี่ยนะครับก็ได้มีการดำเนินการแก้ไขปัญหาหลายๆเรื่องในส่วนของโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมี ผลประกอบการของโรงพยาบาลเนี่ยในช่วงสองปีแรกเนี่ยที่ดีขึ้นมา แล้วก็ในปีที่สามเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด งบประมาณเนี่ยนะครับเราเห็นตัวเลขที่เป็น เอบิด้า ที่สามารถจะขึ้นมาเป็นบวกได้ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีครับและถ้าเรามีผลประกอบการของวิสาหกิจเนี่ยถ้ามีผลประกอบการที่ดีแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาเกื้อกูลให้กับทางมหาวิทยาลัยเราในส่วนที่เป็นรายได้ที่มากกว่ารายจ่ายที่เพิ่มขึ้นก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับมหาวิทยาลัยทางหนึ่งด้วยแล้วก็ทำให้วิสาหกิจสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้อีกส่วนหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยในอนาคตเนี่ย ความมั่นคงด้านการเงินก็คงต้องมองถึงเรื่องของการเพิ่มรายได้ตามภารกิจในแต่ละด้าน แล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการของวิสาหกิจเราให้มีผลประกอบการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งถ้าทำได้ตรงนี้เนี่ยก็เชื่อว่ามลสของเราก็น่าจะมีความมั่นคงด้านการเงินอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากประชาคมมลสทุกๆคนนะครับว่าในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยให้ไปสู่เป้าหมายได้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่เพียงแค่นโยบายที่เกิดขึ้นมาจากผู้บริหารเพียงเดียวนะครับแต่เราต้องการคือ แรงใจแรงกายการมีส่วนร่วมทุกคนต้องจับมือกันแล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันด้วยสปิริตของเราที่เป็น เอช ยู ที Spirit ภายใต้ตัว เอช ยู ที Pride นะครับค่านิยมหลักจะเป็นเครื่องมือสำคัญของการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ เอช ยู ที Pride เนี่ยตัว P คือความเป็นมืออาชีพของเราตัว R คือ Relationship ความสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกันภายใต้ระบบการรวมบริการประสานภารกิจเราจะต้องมี Relationship ที่สำคัญเข้มแข็งแล้วก็ทำงานจับมือกันอย่างเหนียวแน่นนะครับเรื่องของ I Integrity ความโปร่งใส ความมีจรรยาบรรณที่ดีก็เป็นเรื่องสำคัญของการทำงานนะครับ เรื่องของ Delight การทำงานที่มีความสุขสนุกสนาน เราก็จะเห็นบรรยากาศของ Happy Workplace เกิดขึ้นในทุกๆที่ของมทสของเรา รวมถึงตัวสุดท้ายตัว E ครับ Entrepreneurship เป็นเรื่องของความเป็นผู้ประกอบการ หรือการคิดเชิงผู้ประกอบการ การทำงานที่ทำไปคิดไปแล้วพัฒนาไปพร้อมกัน มันจะเป็นการพัฒนาตัวเอง พัฒนางานที่ทำแล้วก็พัฒนาองค์กรไปพร้อมกันนะครับ ก็ขอฝาก เอช โอ ที Pride ให้เป็นค่านิยมหลักของตัวปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนมทสของเราไปสู่ความยั่งยืน ไปสู่มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมอย่างแท้จริงในอนาคตต่อไป